หลังได้พรจากพระศิวะทศก,กณัณมีฤทธเดชเหนืออสูรและเทพจำนวนมากเขาเริ่มเดินทางขยายอำนาจและได้มายังนครรากสดเมืองยักษ์ขนาดใหญ่ซึ่งมีเท้าสหัสสปมันเป็นกษัตริย์ที่นั่นทศก,กณัณได้พบนางมุนโทบุตรีของเท้าสหัสสปมันนางมีรูปงามสงา่าจิตใจอ่อนโยนผิวผ่องประดุดงาช้างใบหน้าเรียวงามดั่งเทพอับสร ทศกัณฐ์พึงใจในความงามและเท้าสหัสสปรมันก็ให้การต้อนรับทศกัณฐ์อย่างเกรงอำนาจจึงยอมยกลูกสาวให้เป็นอัครมเหสีทศกัณฐ์อัญเชิญนางมณโทก,กลับกรุงลงกาและจัดพิธีอภิเษกอันยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยแสงไฟคบเพลิงกลองศึกและเสียงสั่งกล้องไปทั่วพระนครนางมณโทจึงกลายเป็นอัครมเหสีของทศกัณฐ์ ผู้ให้กำเนิดโอรสผู้สำคัญที่สุดแห่งโรงการในตอนต่อไปอินทรชิตนี่คือจุดเริ่มต้นสายเลือดร้านอสูรผู้ทำให้สวรรค์และโลกมนุษย์หวาดเกรง